สวัสดีครับเนี่ยครับผักสลัดเราก็ กินได้แล้วครับเริ่มจะแก่แล้วเนี่ยจริงก็กินได้ตั้งนานแล้ว มีไม่กี่ต้นครับพอได้กิน กำลังงาม ใบสมบูรณ์ครับนี่เพิ่งรดน้ำเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ ใบล่างเริ่มแก่แล้วครับเนี่ย ยังไม่ได้กินใส่กระถางเล็กๆนี่ครับแค่นี้ก็ได้กินแล้วครับ นะครับในข้างล่างนี้อีก เนี่ยครับ เนี่ยกระถางเปล่านี่คือกินไปหมดแล้วครับ กระถางเปล่าข้างล่างนี่คือ เอาไปจิ้มน้ำพริกจนหมดแล้วที่เหลือกันเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยครับ ตั้งบนชั้นนี่ครับ มีกินจะได้มีกินตลอดครับ เดี๋ยวก็รอรุ่นใหม่ต่อไปครับนี่ รุ่นใหม่ก็อยู่นี่ครับนี่อยู่ในตะกร้าแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้เวลาที่จะเอาลง ในถาดเพาะแล้วครับ เดี๋ยวลงถาดอันนี้เป็น green oak ครับอันนี้เป็น red oak ครับ ต้นกล้างามครับเป็นสมบูรณ์ครับ นี่ครับนี่ลงก็ได้เยอะเลยครับเนี่ย ได้หลายร้อยต้นครับ แต่คงไม่ได้ใส่แต่คงไม่ได้ปลูกในกระถางเล็กๆไงครับจะเอาไปปลูกที่แปลงครับในแปลง เตรียมแปลงเตรียมอะไรไว้แล้วครับเดี๋ยวลงถาดเพาะ ต่อไปก็ย้ายลงแปลงครับ อันนี้ดูผลงานแมวครับ เขี่ยเละหมดเลยครับ อันนี้จะเป็น อะไรนะเขาเรียกเรดิตเนาะเบบี้ Baby radish ครับใช่ใช่ใช่ นี่มีเขียนแต่อ้อนี่ นี่ครับ radish cherry ครับโอ้ยจำผิด radish cherry ครับ ยังพอได้อยู่ เดี๋ยวจะเอาไปลง เนี่ยนะครับว่าจะเอาลงกระถางแบบนี้ครับ ส่วนอันนี้เละๆเนี่ยครับ ที่แรกขึ้นเต็มงามเลยครับ เจอแมวครับมาเขี่ยโอ้โห น่าเสียดาย baby carrot ครับเป็น baby carrot เจ้าเหมียวเล่นสเละเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ครับ <laughs> นี่ครับ วันนี้เอา กล้าผักสลัด red oak green oak มาให้ชมครับพร้อมกับ รุ่นพี่ ที่กินแล้วกินไปแล้วได้กินไปแล้ว กินไปเยอะแล้วครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเพาะ รู้สึกจะเป็นมะเขือครับเขาเรียกมะเขือเล็บแมวหรือไงนะครับลายๆลูกเล็กๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพริกครับอันนี้เป็นพริกขาวครับ ก็เตรียมเอาไปลงแปลงดินต่อไปครับ นะครับ อยากกินอะไรก็ปลูกครับอยากกินอะไรก็ปลูกชอบกินอะไรก็ปลูกผมชอบกินผักสลัดผมจะปลูกกินตลอดครับ ไม่ให้ขาด ไม่ให้ขาดไม่ให้ขาดขั้นตอนครับมีกินตลอดต่อเนื่องครับ โอเควันนี้เอา ผักสลัดมาให้ชมแค่นี้ครับโอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ